ตัวเดียวเลยนะคะ
เป็นแม่สาว
คือค้ำแก้วค่ะ
คำ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกของอันเจ้าพายุค่ะนี่เอกสารอยู่ด้วยค่ะพอดีมันติดเลือดไปนะมีพ่อ
นี่เอก ครับ เอก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เราอยู่กับคุณแม่เดียนตัวเนาะ
ค่ะ
ครับอยู่บ้านหินลอยเมย ตำบลดงบังติ
ค่ะ
อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิตัวเนาะอยู่นี่
จ้า อาอยากควาง
ครับมื้อนี้สิเปิดจากตัวครับ
ตัวเดียวเลยนะคะ
เป็นแม่สาวน้อย แล้วซื้อว่าจังไดครับแม่
คือค้ำแก้วค่ะ
คำแก้วนี่สูง
สูงร้อยยี่สิบเจ็ด
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ
จ้ะ
แล้วเป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกของอันเจ้าพายุค่ะ
เจ้าพายุ
มีเอกสารอยู่ด้วยค่ะพอดีมันติดเลือดไปนะมีพ่อ
นี่เอก ครับ เอกสาร
ผู้ใด
มียืนยันเรียบร้อย
ค่ะผู้ใดมักก็ทักไลน์มาเบิ่งก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วได้ สิบเดือนตัวเนาะ
ประมาณนี้แหละค่ะอาจารย์
ครับจะเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับมึง
เจ็ดหมื่นสองค่ะ
เท่าไหร่ก็
เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองพันเนาะ
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อได้อยู่ค่ะ หางก็งามหางพัวดี
ครับหางงามงามพี่น้อง คันมักคันสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงหรือว่า โทรศัพท์มาหาเรา
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์ศูนย์ใดก็
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหกสอง
สามหกสอง
สี่หกแปดศูนย์
สี่หกแปดศูนย์ ครับมาเบิ่งตัวจริงได้หรือว่าโทรศัพท์ให้เราไปส่งเลยก็ได้ครับ
คำแก้ว
น้องคำแก้ว ครับสั่นก็ไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ